สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ ก็อยากจะมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์แยกแยะคดีน้องเบียร์ กับ พี่ปลื้มแล้วก็พี่แอนนี่นะครับสามคนเนี่ย นะครับ ก็พี่ปลื้มกับพี่แอนนี่เขาเป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันมา4 ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ ส่วนน้องเบียร์ก็เป็นเพื่อน กับพี่ปลื้มนะครับ แล้วก็สนิทกันมากก็ไปร่วมงานกัน แล้วก็พี่ปลื้มก็ไปหอมแก้มหรือจุ๊บ น้องเบียร์ นะครับ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวจนเมียหึง แล้วก็ทะเลาะกันจนมีปล่อยคงปล่อยคลิปด่าทอกันลั่นโซเชียลสนั่นเมือง แล้วก็ไปดึงกรรชงกรรชัยแล้วเข้าไปด้วยไปมุดแชทมุดเชิดคุยน่ารักนะคะอะไรก็ว่าไป คือผมอยากจะสรุปอย่างนี้หนึ่ง ผัวเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีหญิงอื่นมายุ่งกับผัวตัวเองก็ไม่สามารถที่จะ ฟ้องเรื่องชู้เรื่องอะไรได้ เพราะว่าไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครอง อันนี้ประเด็นแรก อันที่สอง การกระทำของน้องเบียร์ก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่อาจจะผิดศีลธรรมหรือไม่ก็น้องเดียก็ไปคิดเอาเอง น้องเบียร์ก็ไปคิดเอาเอง นะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า พี่ปลื้มเพื่อนเราเนี่ยสนิทกันเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว เราก็ไม่ควรให้เขามาหอมแก้ม ถ้าเขามาหอมแก้มเราต้องขัดขืน เอะอะโวยวายแจ้งความจับข้อหาอนาจารจำคุก10 ปี แต่ถ้าเราสมัครใจยินยอมเรามีความสุขอยากให้เขาหอมแก้ม อันนั้นก็มันอาจจะผิดศีลธรรมนะน้องก็แค่นั้น นะครับ เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไร นะมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่มีเมียแล้ว แต่ดันไปยุ่งกับหญิงอื่น ก็ทำให้หญิงอื่นก็เดือดร้อนไปด้วย ส่วนหญิงอื่นนั้น ก็เสียนิดนึงตรงที่ไม่ปัดป้องไม่โวยวายไม่ขัดขืนไม่ดำเนินคดี กลับไปยอมให้เขาจูบหรือจุ๊บอันนี้ก็มันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงในการที่จะถูกมองว่าทำตัวผิดศีลธรรมหรือเปล่า ก็คดีนี้ก็อยากจะฝากนะครับ ใครที่มีเมียแล้วถึงแม้ไม่จดทะเบียนสมรส ก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับหญิงอื่น ส่วนผู้หญิงคนไหน ถ้ารู้ว่าผู้ชายคนนั้นมีผัวแล้ว เอ้ยมีผู้ชายคนนั้นมีเมียแล้ว ถึงแม้ไม่จดทะเบียนสมรสก็ไม่ควรยุ่ง มันไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดศีลธรรม ระวังจะต้องไปปีนต้นงิ้วหรือตกนรก ฝากไว้แค่นี้ ส่วนพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ที่ชอบไปด่าน้องเบียร์หรือด่าใครต่อใครก็แล้วแต่นะก็ระวังนะครับ นะ มันจะเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาคุก2 ปีนะ อย่าเที่ยวไปโพสต์ไปแชร์ไปเม้นไปอะไรต่างๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงนะเขายิ่งเสียหายนะครับ กฎหมายหมิ่นประมาทไทยทางอาญายิ่งจริงยิ่งผิดยิ่งเสียหายนะ ฝากไว้นะครับ จะโพสต์จะแชร์จะเม้นระวังหน่อย มันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ จุกรู จุกรู